คลิปนี้จะมาสอนการทดสอบ Multi-Gig นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือสายแลนแล้วก็ตัวสวิตช์ที่เป็น Multi-Gig นะครับ มาที่ตัวหน้าจอของตัวอุปกรณ์นะครับไปที่ Multi-Gig ครับผม เลือกโปรเจกต์หลังจากตั้งตัวโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว จะทำการทดสอบโดยการต่อสายแลนที่ต่อเข้ากับตัวอุปกรณ์ Multi-Gig นะครับ จะสังเกตเครื่องหมายสามเหลี่ยมสีเขียวนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะแสดงให้เห็นว่าให้เราต่อสายที่จะทำการทดสอบนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่อง NSA ตัวเครื่องก็จะแสดงค่า NSR นะครับ ค่า RX Power ก็ทำการกด Auto Test ตัวเครื่องจะ Connect ที่ 2.5 Connecting at 5G Connecting at 10G ก็จะได้ผลการทดสอบของ 10 จิก 5 จิก 2.5 จิก นะครับ เราจะทำการเซฟผล กดเซฟก็เลือก Label กดเซฟก็เป็นอันการเสร็จสิ้นสำหรับการ test Multi-Gig แล้วก็เซฟผลการทดสอบนะครับ